สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เรื่องราวของแวมไพร์สาว ก็มาถึงตอนจบแล้วนะคะ แอดขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วจบเรื่องนี้ไปก็อย่าลืมรอติดตามเรื่องใหม่ๆของทางช่องเราด้วยละกันนะคะ ตอนนี้ก็ไปรับฟังตอนจบของนิยายเรื่องความรักครั้งสุดท้ายกันต่อเลยค่ะพี่รักนันมากนะคะ รู้ไหม กรยาเอ่ยบอกแฟนสาวที่ยืนอยู่ในอ้อมกอด ก่อนที่จะบรรจงจูบอย่างแผ่วเบา และสานความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่มีต่อกัน แต่อยู่ดีๆ นิชนันก็เห็นร่างของกรยาค่อยๆแดงไหม้และหลุดสลายไปทีละน้อย พี่กรณ์ พี่กรณ์เป็นอะไรคะ นัน นันช่วยพี่ด้วยกรยากล่าวขณะที่มองร่างของตัวเองค่อยๆสลายไป ไม่นะคะพี่กรณ์ นันกล่าวและรีบโอบกอดกรยาเอาไว้ แต่ร่างของกรณ์ก็แหลกสลายไปซะก่อน เหลือเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ไม่นะพี่กรณ์ นิชนันตะโกนลั่นออกมาเสียงดัง ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึกด้วยความตกใจ นี่เราฝันอะไรเนี่ยบ้าไปแล้วแน่ๆ เธอบ่นให้ตัวเอง พลางนึกถึงฝันเมื่อครู่ ซึ่งในฝันนั้น สัมผัสของกรยา มันทำให้เธอรู้สึกดีมากๆ ทำไมนันถึงฝันถึงพี่ทุกคืนเลยนะพี่กรณ์ ยิ่งฝันก็ยิ่งเลอะเทอะ เธอบ่นกับตัวเอง และทิ้งตัวลงนอนต่อ เช้าวันถัดมา นิชนันแต่งตัวเดินลงมาชั้นล่างอ้าวนัน แต่งตัวแบบนี้จะไปทำอะไรล่ะลูก นันว่าจะไปปลูกต้นไม้ที่สวนหลังบ้านหน่อยค่ะแม่ แล้วนี่จะทานข้าวก่อนไหมลูก แม่เอ่ยถามต่อ ยังดีกว่าค่ะแม่ นันยังไม่ค่อยหิว แม่ทานก่อนเลยนะคะ นันกล่าวด้วยรอยยิ้มและเดินไปที่สวนหลังบ้านทันที ช่วงสายๆของวัน กรยาก็ได้มาที่ร้านของนุชนาถเธอตั้งใจจะมาตัดชุดเพื่อใส่ออกงาน หากแต่อีกเหตุผลหนึ่ง เธอก็ต้องการที่จะมาเจอนันนั่นเอง อ้าวคุณกรณ์ สวัสดีค่ะ หายดีแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณน้า กรหายดีแล้วล่ะค่ะ น้าขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยนันเอาไว้ ไม่เป็นไรค่ะคุณน้ากรเต็มใจ แล้วนี่นันไปไหนล่ะคะ กรยาเอ่ยถาม อยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ เห็นบอกว่าจะไปปลูกต้นไม้ คุณกรจะไปดูก็ได้นะคะ เดินออกไปทางประตูด้านหลังก็ถึงแล้วค่ะ กรไม่รบกวนดีกว่าค่ะ กรยาตอบและยิ้มให้ เอ่อ คุณกรคะ น้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ได้สิคะคุณน้า มีอะไรเหรอคะ ก่อนหน้านี้ นันเคยบอกกับน้าว่าเขาจะคบหากับคุณในฐานะแฟน แต่อยู่ดีๆ ทำไมนันถึงได้กลับมาคบกับกันได้ล่ะคะ คุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า อืม ก็เปล่านี่คะ นันเขาคงเพิ่งรู้ใจตัวเองมั้งคะคุณน้า อ่า นี่ขนมค่ะ กรซื้อมาฝาก กรยารีบเปลี่ยนเรื่องคุย ทันใดนั้นก็มีหญิงวัยกลางคนวิ่งพรวดพราดเข้ามาในร้าน คุณคะคุณ เมื่อกี้ฉันมองลงมาจากชั้นบนของบ้านเห็นมีผู้หญิงนอนสลบอยู่ที่สวนหลังบ้านคุณนะคะ เมื่อนุชนาถมองไป เธอก็จำได้ว่าเป็นแม่บ้านของบ้านข้างๆ นิชนัน กรยาอุทานชื่อออกมาก่อน ที่จะรีบวิ่งไปที่สวนหลังบ้านทันที กรพบนิชนันนอนสลบอยู่จึงรีบเข้าไปปลุก นัน นันคะ เป็นอะไรคะนัน กรเรียกนันอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีทีท่าว่านันจะตื่น แถมลมหายใจก็เริ่มอ่อนลงทุกที นุชนาถที่วิ่งตามมาทีหลังก็รีบเข้ามาดูลูก นันเป็นอะไรลูก ทันใดนั้นกรก็เหลือบตาไปเห็นรอยที่แขนนัน มันเป็นรอยงูกัดแน่ๆ เธอคิด คุณน้าคะ เราพานันไปโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ พูดจบเธอก็รีบอุ้มนันขึ้นมาทันที เดี๋ยวน้าไปหยิบของแล้วตามไปนะคะ นุชนาถกล่าวและรีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อหยิบเอกสารของนัน เมื่อกรยาพานันมาถึงรถ เธอจึงรีบกรีดข้อมือตัวเองแล้วเอาเลือดให้นันดื่มทันที เธอหวังว่าเลือดแวมไพร์ของเธอจะช่วยรักษาอาการของนันได้ หวังว่าจะทันนะนัน กรยาพูดกับร่างที่ยังนอนสลบอยู่บนรถ เมื่อเห็นเมื่อแม่นันมาถึง พวกเธอจึงรีบขับรถออกไปโรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ต่างรีบมาช่วย กรยาได้บอกกับพยาบาลไปว่านันน่าจะถูกงูกัด ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นแล้ว รีบพาเข้าห้องฉุกเฉินเลย คำพูดของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งดังขึ้น ซึ่งมันทำให้นุชนาถตกใจมากจนแทบจะเป็นลมล้มลง แต่ดีที่กรนั้นเข้ามารับตัวเอาไว้ได้ทันก่อน ใจเย็นๆนะคะคุณน้า นันถึงมือหมอแล้ว ยังไงนันก็ต้องปลอดภัยค่ะ กรพูดปลอบนุชนาถ ในขณะที่ใจของเธอนั้นก็กังวลไม่แพ้กัน เธอคิดอยู่ในใจว่าทำไมนันถึงไม่ดีขึ้น ทั้งๆที่เธอให้เลือดตัวเองกับนันไปแล้วแท้ๆ หมอและพยาบาลพยายามช่วยชีวิตนันอย่างสุดความสามารถ หากแต่มันก็ไม่เป็นผล พวกเขาพยายามอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง แต่นันก็ไม่ฟื้นขึ้นมา พอเถอะ คนไข้เสียชีวิต สิบโมงสามสิบห้านาที หมอกล่าวก่อนที่จะเดินหันหลังออกมาเพื่อที่จะไปบอกกับญาติของคนไข้ ขณะที่หมอเดินออกมาจะถึงประตู พยาบาลคนหนึ่งก็วิ่งมาตาม หมอคะ หมอคะ คนไข้ฟื้นแล้วค่ะหมอ นิชนันฟื้นขึ้นมาด้วยความตกใจ เธอมองไปรอบๆ สักพัก ก่อนที่อยู่ๆ เธอก็ร้องไห้ออกมา พยาบาลคนหนึ่งจึงเข้ามาเอ่ยปลอบเธอ ไม่ต้องกลัวนะคะน้อง ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในมือหมอแล้วนะคะ หมอและพยาบาลต่างพยายามตรวจเช็คร่างกายเธอ เพื่อหารอยงูกัดตามที่ญาติแจ้ง แต่ก็ไม่พบ เมื่อเจาะเลือดไปตรวจก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร เมื่อหมอออกมาแจ้งว่านิชนันนั้นปลอดภัยแล้ว แม่และกรยาก็รู้สึกโล่งใจมาก เมื่อนันถูกย้ายมายังห้องพัก กรยาและนุชนาถก็ตามมา คนไข้ปลอดภัยดีนะคะ ผลตรวจก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร แต่หมออยากจะให้นอนพักดูอาการสักหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้คนไข้หลับอยู่อาจจะเพราะร่างกายอ่อนเพลีย ระหว่างนี้รบกวนญาติเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่การเงินด้วยนะคะ พยาบาลกล่าวก่อนจะเดินออกไป เดี๋ยวก่อนไปจัดการให้ค่ะคุณน้า คุณน้าอยู่กับนันเถอะค่ะ กรยากล่าวและเดินออกไป กรยานั้นสบายใจขึ้นมาก เพราะเธอมองไปที่แขนของนันแล้วพบว่ารอยงูกัดนั้นหายจนแทบมองไม่เห็นแล้ว แสดงว่าเลือดของเธอกำลังรักษานันอยู่ เมื่อกรยากลับมาที่ห้องก็พบว่านันนั้นตื่นแล้ว เธอจึงได้เดินเข้าไปหา เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บตรงไหนอยู่ไหม เธอเอ่ยถามคนที่นอนอยู่บนเตียง ไม่เลยค่ะ นันรู้สึกสบายดีมาก อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย ขอบคุณนะคะพี่กรณ์ที่ช่วยนันเอาไว้อีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ พี่เต็มใจ เดี๋ยวแม่ฝากคุณกรณ์อยู่คุยเป็นเพื่อนนันก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ขอไปคุยธุระกับลูกค้าหน่อย ได้ค่ะคุณน้า กรยากล่าวตอบและเดินไปยืนที่ข้างๆเตียง เมื่อแม่เดินพ้นประตูออกไป นิชนันก็ดันตัวลุกขึ้นนั่งทันที จะรีบลุกทำไมคะนัน นอนพักก่อนสิคะ เพี้ย มือเรียวฟาดไปที่ใบหน้าของกรยาอย่างแรง จนหน้าหันไป กรยางงมากที่อยู่ดีๆนิชนันก็ตบหน้าเธอ แต่เมื่อเธอหันกลับไปถาม นิชนันก็กลับฟาดมือไปที่หน้าของกรอีกครั้ง กรยาจึงหันกลับไป เธอเห็นนันง้างมือจะตบเธออีก แต่ครั้งนี้เธอเอามือรับไว้ได้ทันก่อน อะไรเนี่ยนัน ตบหน้าพี่ทำไมกัน พี่ยังจะกล้าถามนันอีกเหรอคะ นันว่าแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่พี่ทำ นิชนันตอบ พลางสะบัดมือออกจากมือของกร นั่นหมายความว่ายังไงคะ กรยาเอ่ยถามด้วยความสงสัย นิชนันมองหน้าคนที่ยืนอยู่ข้างๆ แล้วน้ำตาก็ไหลอาบแก้มลงมา เมื่อกรยาเห็นสีหน้าของนัน เธอก็เริ่มหน้าถอดสีขึ้นมา พี่ไม่ต้องมาทำหน้าเจื่อนเลย พี่ทำแบบนี้กับนันได้ยังไง พี่บังคับให้นันไปรักกับคนอื่น รักกับคนที่นันไม่ได้รักได้ยังไงกัน เนี่ยเหรอที่พี่บอกว่าพี่รักนันน่ะ นิชนันกล่าวต่อว่าคนรักทั้งน้ำตา นี่นันจำได้เหรอ จำที่คุณเกศสะกดจิตได้อย่างนั้นเหรอ กรยาเอ่ยถามตะกุกตะกัก ใช่ นันจำได้ จำเรื่องราวและความรู้สึกระหว่างเราได้ทั้งหมด จำได้ว่าพี่ พี่เกดบอกกับพี่ดาว่ามันเป็นความต้องการของพี่ พี่รู้ไหมว่ามันทำให้นันเสียใจแค่ไหน ตลอดเวลาที่นันลืมมันไป พี่รู้ไหมว่านันทรมานมากแค่ไหน พี่รู้ พี่ขอโทษนะ พี่คิดว่ามันคงดีกับนันที่สุดแล้ว ที่จะได้ไม่ต้องมาลำบากใจในการใช้ชีวิตร่วมกับพี่ พี่คิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ถามนันสักคำ ไม่ให้นันได้คิดหรือตัดสินใจอะไรเลย พี่ใจร้ายมากนะคะ นิชนันกล่าวต่อว่า พี่ทำผิด พี่ขอโทษ กรยากล่าวตอบด้วยสีหน้าที่ดูเครียดและเป็นกังวลมาก จนนิชนันสังเกตเห็น ทำไมพี่ถึงทำหน้าแบบนั้น นันมีอะไรผิดปกติเหรอคะ นิชนันเอ่ยถามด้วยความสงสัย นันคะ มันไม่มีทางเลยที่นันจะจำเรื่องที่โดนสะกดจิตได้ นอกจากว่านันจะกลายเป็นแวมไพร์ กรยาตอบเสียงอ่อย ว่าไงนะคะ แล้วนันจะกลายเป็นแวมไพร์ได้ยังไงกัน ก่อนที่พี่จะพานันมาโรงพยาบาล พี่กลัวว่านันจะไม่รอด พี่เลยเอาเลือดของพี่ให้กับนัน หวังจะให้ช่วยรักษา แต่มันคงช้าไป นันเลยตายโดยที่มีเลือดของพี่อยู่ในร่าง แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเป็น พี่ขอโทษนะคะ นิชนันนิ่งเงียบไปเมื่อได้ฟังที่กรยากล่าว เธอตกใจมาก ทันใดนั้น นุชนาถก็เปิดประตูห้องเข้ามา อ้าว คุยอะไรกันอยู่ลูก ทำไมดูเคร่งเครียดกันจัง เปล่าค่ะคุณน้า นั่น นั่นจะให้แม่บอกกันให้ไหมลูก ไม่ต้องค่ะคุณแม่ เดี๋ยวนันคุยกับพี่กันเองค่ะ นันว่าแม่กลับไปพักผ่อนที่บ้านเถอะนะคะ นันไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไม่ต้องเฝ้านันหรอกค่ะ นันอยู่ได้ แต่แม่เป็นห่วงนี่ลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณน้า เดี๋ยวกรจะอยู่เป็นเพื่อนน้องเอง กรยากล่าวสมทบ อ่ะ อย่างนั้นก็ได้ ถ้ามีอะไรก็รีบโทรหาแม่เลยนะลูก ค่ะแม่ สักพักเมื่อแม่ของนันนั้นกลับไป กรยาได้โทรตามเกศสุรางให้มาพบ ระหว่างนั้น เธอก็อธิบายและบอกนันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในแบบแวมไพร์ให้นันรู้ เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะนัน คือเราโดนแดดไม่ได้ โดนไม่ได้เลย และกำลังของเราจะมีมากกว่าคนปกติหลายเท่า นันจะต้องฝึกควบคุมมัน และก็ฝึกควบคุมความกระหายเลือดด้วยนะ กรยากล่าว พลางยื่นมือไปเขี่ยผมที่บังหน้านันออก หากแต่นันก็รีบเอามือปัดมือของกรยาออก พี่ไม่ต้องมาเนียน นันยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่านันหายโกรธ อ้าว พี่ก็ขอโทษแล้วนี่คะ พี่คิดว่าแค่คำขอโทษของพี่ มันจะชดเชยความรู้สึกที่เสียไปของนั้นได้เหรอคะ แต่ที่พี่ทำทั้งหมด ก็เพื่อนั้นนะคะ ที่พี่ยอมยกหัวใจของตัวเองให้คนอื่น ก็เพราะหวังว่านันจะมีความสุขในแบบที่ควรจะเป็น กรยากล่าวอธิบาย ก็ตามนั้นแหละค่ะ ในเมื่อพี่ไม่ต้องการนันแล้ว ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาขอโทษนันหรอกค่ะ ไม่ใช่นะนัน พี่ต้องการนันนะคะ ต้องการมากที่สุด แต่ตอนนั้นการใช้ชีวิตของเรามันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากแต่ตอนนี้เราสามารถใช้ชีวิตด้วยกันได้ เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป กรยากล่าว อ้าว เหรอคะ แต่นั้นว่านันสามารถหาผู้ชายหล่อๆ หุ่นดีๆ หรือไม่ก็เป็นสาวสวยๆ ที่สวยกว่าพี่ได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเขาไม่เต็มใจ นันก็แค่สะกดจิตแค่นั้นเองไม่ใช่เหรอคะ กรยายืนหน้าเจือน พลางกลืนน้ำลายลงคอ ก่อนที่จะกล่าวตอบ นี่นันกำลังแกล้งพี่อยู่ใช่ไหมคะ นันจะแกล้งพี่ทำไมอะคะ นันพูดจริงๆ นันสามารถมีชีวิตอยู่อีกเป็นร้อยๆปี ทำไมนันจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่านันด้วยคะ ยังไม่ทันที่กรยาจะตอบ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น คนที่เปิดเข้ามาก็คือเกศสุรางและเอมฤดี น่าเครียดเชียวนะคะคุณกรณ์ เกศสุรางเอ่ยทักเมื่อเห็นกรยาที่ยืนหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ พี่ขอโทษนะนันที่ทำแบบนั้น เกศสุรางหันมากล่าวกับนิชนัน ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เกศ นันเข้าใจว่าพี่ต้องทำตามที่เพื่อนพี่ขอร้อง นิชนันตอบพลางหันไปจ้องหน้ากรยาด้วยสายตาที่ไม่พอใจ งานหนักแล้วสินะคะ คุณกรณ์ เกศสุรางเอ่ยแซว ก่อนที่จะยื่นขวดน้ำสีแดงเข้มให้ ขอบคุณค่ะ กรยากล่าวตอบ ก่อนที่จะยื่นขวดนั้นส่งต่อไปให้กับนิชนัน ดื่มซะ แล้วพยายามควบคุมตัวเอง ให้ดื่มแค่วันละขวดนี้ให้ได้ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้ไม่แข็งแรงเกินไป และเหมือนกับมนุษย์ปกติที่สุด นิชนันรับขวดมาเปิดออก แม้กลิ่นของมันตอนนี้จะหอมหวานมากสำหรับเธอ แต่ในใจเธอก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ดี เธอกลั้นใจยกขวดเทเข้าปาก หากแต่พอได้ลิ้มลอง มันกลับทำให้เธอรู้สึกดีมาก เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วที่นันต้องพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติ โดยมีกรยาคอยให้คำปรึกษาไม่ห่าง ตลอดเวลาหลายสัปดาห์ นิชนันอยู่กับกรตลอด เธอต้องย้ายมาอยู่ที่คอนโดกับกร ไปที่ทำงาน กลับที่ทำงานกับกรตลอด เพราะกรไม่ไว้ใจให้นันใช้ชีวิตเพียงลำพัง เพราะเธอเป็นห่วงว่านันจะเกิดอันตราย และก็กลัวว่านันจะเผลอไปทำอันตรายกับคนอื่นด้วย วันนี้นิชนันนัดให้พี่กันมาพบที่ทำงาน เธอสะกดจิตกัน ให้ถอดใจไปจากเธอซะ เพื่อให้กันได้ใช้ชีวิตใหม่สักที นันหวังว่าพี่กันจะเจอคนที่ดีนะคะ นิชนันกล่าวกับกรยาขณะที่ยืนมองกันเดินออกไป พี่ว่าคุณกันเขาเป็นคนดี เขาต้องได้เจอคนที่ดี กรยาตอบ เย็นวันนั้นขณะที่ขับรถกลับ กรยาก็เอ่ยถามคนที่นั่งอยู่ข้างๆ นันอยากทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวพี่พาไป ไม่ค่ะ นันอยากกลับบ้าน นิชนันตอบเสียงนิ่ง นันคะ นี่หลายสัปดาห์แล้วนะคะ นันไม่ได้ไปไหนเลยนะ นันไม่เบื่อบ้างเหรอคะ ไม่ค่ะ นันมีเวลาใช้ชีวิตอีกตั้งนาน นันไม่รีบ แล้วเมื่อไหร่นันจะหายโกรธพี่สักทีล่ะคะ พี่ต้องทำยังไงนันถึงจะหายโกรธ กรยาเอ่ยถามเสียงอ่อย พี่ไม่ต้องทำหรอกค่ะ เพราะไม่ว่าพี่จะทำอะไร นันก็จะไม่หายโกรธพี่หรอก ถ้านันใช้ชีวิตเองได้แล้ว เราก็ต่างคนต่างอยู่เถอะค่ะ โห นัน อย่าใจร้ายกับพี่สิคะ ก็พี่ใจร้ายกับนันก่อนเองนี่คะ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะ นันอยากกลับบ้าน พี่ขับรถกลับบ้านเถอะค่ะ กรยาได้แต่ถอนหายใจ ตลอดเวลาหลายสัปดาห์ เธอพยายามง้อนันอยู่ทุกวัน หากแต่นันก็ยังไม่ยอมใจอ่อน ไม่รู้ว่าป่านนี้คุณกรณ์จะง้อนันได้หรือยัง เกศสุรางค์พูดกับแฟนสาวที่นอนอยู่ในอ้อมกอด นิชนันนี่ใจแข็งไม่เบาเลยนะคะ เอมว่าคงอีกนานเลยล่ะค่ะ แล้วเอมไม่อยากจะเปลี่ยนมาเป็นแบบพี่บ้างเหรอคะ ไม่คิดจะเปลี่ยนใจจริงๆหรอ เกศสุรางค์เอ่ยถามแฟนสาว ลึกๆ เอมก็อยากอยู่กับพี่ตลอดไปนะคะ แต่ก็อย่างที่เอมเคยบอก ถ้าเรารู้ว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ เราก็จะไม่เห็นค่าความสำคัญของเวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้ ซึ่งเอมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ค่ะ พี่เข้าใจ เกศสุรางค์ตอบและจูบไปที่แก้มแฟนสาว ทั้งสองนอนกอดกันจนหลับไป มีแต่กรยาที่รู้สึกหงุดหงิดใจที่นิชนันไม่ยอมยกโทษให้เธอสักที นี่เธอจะนั่งเฉยๆ แล้วรอให้นันยกโทษให้จริงๆเหรอกร กรยาเอ่ยกับตัวเองเบาๆ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจลุกเดินออกจากห้องไป อุ๊ย นิชนันร้องอุทานด้วยความตกใจเมื่อมีใครบางคนดึงเธอเข้าไปกอด ขณะที่เธอเดินออกมาจากห้องน้ำ ปล่อยนันเดี๋ยวนี้เลยนะคะพี่กรณ์ ไม่ค่ะ ยังไงวันนี้พี่ก็จะไม่ยอมปล่อย จนกว่านันจะยอมยกโทษให้พี่ กรยากล่าว พลางยื่นหน้าจะไปหอมแก้มคนในอ้อมกอด แต่ทว่านันก็หันหน้าหลบไปซะก่อน เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่คะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำลุ่มล่ามกับนันแบบนี้นะคะ ปล่อยนันเดี๋ยวนี้ สิ้นสุดคำพูดของนัน กรยากลับกอดนันแน่นยิ่งกว่าเก่า สายตาออดอ้อนที่กรจ้องส่งมาให้ มันทำให้นันรู้สึกวาบหวามในหัวใจ ซึ่งมันมากกว่าปกติซะอีก นันเผลอเหม่อมองสายตาคู่สวยนั้น จนอีกฝ่ายฉวยโอกาสประทับจูบลงไปที่ปากของเธอ เมื่อรู้สึกตัวเธอจึงพยายามขัดขืน หากแต่สัมผัสนั้นมันทำให้สึกให้เธอรู้สึกดีมาก ประสาทสัมผัสที่ดีขึ้นเมื่อเธอกลายเป็นแวมไพร์ มันทำให้ความรู้สึกต่างๆของเธอเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงความเสียวซ่านในหัวใจที่มีต่อกรยาด้วย จนยากที่เธอจะต้านทาน พอลึกๆแล้วเธอเองก็ปรารถนาสัมผัสและอ้อมกอดของกรยามาโดยตลอด เพียงแต่เธออยากจะสั่งสอนให้กรรู้สึกซะบ้าง สุดท้ายกรยาก็เป็นฝ่ายชนะ ทั้งสองจบลงบนเตียงนอนนุ่ม หลังจากเรื่องบนเตียงจบลง กรยาก็หันไปกอดนันเอาไว้แน่น ปล่อยนันได้แล้วค่ะ และกลับไปห้องของพี่ได้แล้ว อ้าว ได้ไงล่ะคะ นี่มันก็ห้องของพี่เหมือนกันนะคะ งั้นก็ได้ค่ะ งั้นพรุ่งนี้นันจะกลับไปอยู่ที่ห้องของนัน อ้าว ทำไมล่ะคะ พี่นึกว่านันจะยกโทษให้พี่แล้วซะอีก กรยากล่าวด้วยความสงสัย นันแค่นอนกับพี่ไม่ได้หมายความว่านันจะยกโทษให้พี่ซะหน่อย นิชนันกล่าวตอบ อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอคะ งั้นก่อนนันกลับไป พี่ขออีกรอบแล้วกันนะคะ กรยากล่าว และหันไปจูบที่ซอกคอขาวของนิชนัน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะพี่กรณ์ ทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ย นี่พี่แค่อยากจะนอนกับนันแค่นั้นใช่ไหมคะ โห พี่ก็แค่ล้อเล่นเองนะคะ นันคะ ยกโทษให้พี่เถอะนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว พี่จะไม่มีทางยกนันให้ใครอีก ไม่ว่าจะอีกกี่ร้อยกี่พันปี พี่ก็จะรักและอยู่กับนันแค่คนเดียวนะ กรยากล่าว แล้วพี่ไม่คิดว่าเวลานานขนาดนั้น มันจะทำให้นันเบื่อพี่แล้วหันไปรักคนอื่นหรอคะ นิชนันเอ่ยถามกลับ ก็ถ้าถึงวันนั้น พี่ก็จะเคารพการตัดสินใจของนัน แต่ตัวพี่จะไม่รักใครอีกแล้ว พี่จะรักนันเป็นคนสุดท้ายของชีวิตพี่ พี่แน่ใจนะคะ นิชนันเอ่ยถาม แน่ใจค่ะ กรยาตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูมั่นใจ งั้น นันยกโทษให้ก็ได้ค่ะ เมื่อได้ฟังคำตอบ กรยาก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เธอจูบไปที่แก้มของนันทั้งซ้ายและขวาอยู่หลายครั้ง พอได้แล้วค่ะพี่กรณ์ นี่แก้มนันช้ำหมดแล้วนะคะ ก็พี่ดีใจนี่คะ ต่อไปพี่จะไม่ทำแบบนั้นอีก พี่สัญญา พี่จะพานันไปเที่ยวรอบโลก ไปทุกที่ที่นันอยากไปเลยนะคะ กรยากล่าวด้วยรอยยิ้ม ค่ะ แต่ก่อนอื่น เราจะต้องช่วยกันดูแลแม่ของนันก่อนนะคะ เรื่องเที่ยวเอาไว้ทีหลัง นิชนันกล่าว ได้ค่ะ ทุกอย่างตามใจนันเลยค่ะ พี่ขอแค่มีนันอยู่ข้างๆ พี่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว กรยากล่าวตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองนอนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันอย่างมีความสุข นิชนันสัมผัสได้ถึงความรักที่กรมีให้เธอเสมอ เพราะถ้ากรไม่รักเธอจริง คงไม่ยอมทำให้ตัวเองต้องเสียใจมากขนาดนั้น ถ้ากรแค่คิดจะคบกับเธอแค่เล่นๆ คงไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ และนันเองก็มั่นใจในความรักของตัวเองเช่นกัน ไม่ว่าอีกกี่ร้อยปี เธอก็มั่นใจว่าเธอจะรักแค่พี่กรณ์คนเดียวเท่านั้น เธอมั่นใจว่าความรักและความเข้าใจของพวกเธอ จะทำให้พวกเธอสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้